พูดจาภาษาไทย
เอ๊ะพี่ทินคะคำว่ากูรูนี่สะกดยังไงนะคะ
อ๋อคำว่ากูรูคือคำภาษาอังกฤษสะกด G U R U แต่เอ๊ะ พี่รู้สึกว่าคำนี้ออกเสียงคล้ายกับคำว่าครูนะ
อ๋อ กูรูเป็นคำที่ภาษาอังกฤษรับไปจากภาษาสันสกฤตว่าคุรุ ซึ่งหมายถึงครูหรือว่าผู้รู้ค่ะ แล้วก็เป็นคำเดียวกับคำบาลีว่าคารุด้วยนะคะ
แล้วคำว่ากูรูใช้ยังไงล่ะครับ
กูรูหมายถึงผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเป็นที่ยอมรับในวงการนั้นๆค่ะ ถ้าเป็นผู้รู้หรือผู้ที่มีความชำนาญทางเศรษฐกิจ ก็ถือว่าเป็นกูรูทางเศรษฐกิจ ถ้าเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องอาหาร ก็ถือว่าเป็นกูรูด้านอาหาร อย่างเช่น หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ถือว่าเป็นกูรูด้านอาหารค่ะ
เอแล้วอย่างนี้อนาคตพี่น่าจะเป็นกูรูเรื่องไหนนะ
พี่ทินยังไม่รู้ตัวเองเลยค่ะ ว่ามีความชำนาญในเรื่องอะไร แล้วจะเป็นกูรูได้ยังไงล่ะคะ
พูดจาภาษาไทย